สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ซ่อม มือเปิดฝาท้ายนะครับของ Isuzu All New Dmax ปี 2012 นะครับ ก็ ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยปกติ ใช้งานไปนานๆก็จะ มีโอกาสชำรุด เวลาเปิดฝาท้ายแนะนำนะครับถ้ามันแน่นนี่แนะนำให้ดันแล้วก็เปิด นะครับไม่งั้น ตัวเนี้ย สปริง ตัวล็อกสปริงขาข้างในเนี่ยอาจจะหักแล้วก็ทำให้เปิดไม่ได้ อันนี้เกิดจากผมไปล้างอัดฉีดนะครับแล้ว เด็กล้างรถ น่าจะเปิดแล้วรู้สึกฝืดก็ไม่ได้มีการดันนะครับ ในส่วนของอาการก็คือ เรา ยกเปิดแบบนี้ก็จะว่างนะครับเบาว่างแล้วก็เปิดฝาท้ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีถอดกัน วิธีถอดนะครับเราก็ต้องถอด liner ครอบกระบะก่อนนะครับ ที่อยู่ในส่วนของฝาท้ายครับจะมีล็อกด้วยกัน4จุดนะครับเป็น ไขควง หัวแฉกนะครับ ซึ่ง เราต้องงัดจุกยางตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ4จุดเลย1 2 3 4หลังจากที่เราคลายน็อต4ตัวแล้วเราก็ เอาแผ่นปิด liner ขึ้นนะครับ เราจะต้องถอดฝาปิดท้ายกระบะนะครับตรงนี้นะครับ อาจจะมีไขควงอยู่ที่ บริเวณตรงนี้เราต้องถอดทั้งหมดเลยนะครับส่วนบน ครับกรณีของผมนี่เวลาถอดมาแล้วนะครับจะเห็นว่า เวลาเปิดตรงนี้ ที่มันว่างเพราะว่า ปกติมันจะมี ก่อนยึดตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะต้องอยู่ใน บริเวณเบ้าพลาสติกตรงนี้แล้วขัดด้วยสปริงนะครับ ปรากฏว่าตัว เบ้าล็อกเนี่ยครับ ตัวเบ้าล็อกนี่ แตกนะครับ ตัวเบ้าประคอง แกนที่ใช้ สับเปิดมันแตก นะครับ ทำให้ตัวกรตกลงมา ความจริงมันต้องอยู่ลักษณะแบบนี้ พร้อมสปริงนะครับที่พอเราโยกแล้วตัวนี้จะกด เพื่อให้กร สองตัวนี้ครับสลับดึงสลักออกนะครับ ในส่วนที่เราจะถอดเปลี่ยน มือเปิดตรงนี้นะครับ ก็ คลายน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ เป็น ประแจเบอร์10นะครับที่มีหัวแฉก ที่ไขควงไขได้นะครับพอถอด2ตัวนี้ออกแล้วนะครับจะสังเกตว่ามี เดือยยึดลักษณะนี้เวลายกออกก็ ง้างขึ้นนะครับหลบเดือยตรงนี้แล้วก็ตัวบนนะครับมันจะมีเดือยล็อกอยู่สองจุด ก็เอาออกแล้วก็เปลี่ยนได้เลย นะครับ ในส่วนของผมนะครับผมว่าเดี๋ยวจะลองหาวิธีซ่อมตรงนี้ ซ่อมเบ้า ล็อกแกน มือเปิดตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ ปี 2012 แล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็นของแท้หรือของเทียบก็ได้แต่ผมจะหาวิธีซ่อมก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเอามือเปิดฝาท้ายออกกัน การทำงานอาจจะหาอะไรมาลองหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะตกลงไปข้างล่าง หลังจากถอดน็อตแล้วนะครับเราก็จะ กด ล็อกนะตรงนี้ลงนะครับสองข้างเราก็จะมีเดือยอยู่ตรงนี้ก็ค่อยยกขึ้น ก็สามารถ เอาออกได้เลย ในลักษณะนี้ ผมว่าจะหา วิธีซ่อมตรงนี้ก่อนนะครับโดยหาอะไรมา บีบแล้วก็รัดให้ มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ในส่วนของ กรล็อกนะครับเราก็ดึง พลาสติก ขึ้นลักษณะอย่างนี้ได้เลยแล้วเราก็ถอดออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เหมือนกันตัวล่างก็กดลง ดึงกรออกมาได้เลยเราจะเป็นอิสระลักษณะแบบนี้ ตัวนี้นะครับที่เป็น แกนยึด จะเข้ากันในลักษณะนี้ แล้วเราพอเรายกมือเปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะขัด มาลักษณะนี้ครับ อยู่ลักษณะนี้ โอเค เดี๋ยวไปหาวิธีซ่อมกัน ในส่วนที่จะซ่อมนะครับผมคิดว่าเราจะต้องหา อะไรมา รัด ปอกตรงที่แตกไว้นะครับซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ต้อง ไม่ใหญ่กว่า แกนสปริง พอดีผมไปเจอ ไม้เซฟฟี่เก่า ที่บริเวณด้ามเป็นแบบเหมือนกัน ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับก็คือมันต้อง ผมไม่ได้มีเวอร์เนียนะครับมันประมาณสัก 1.6 นะครับเราต้องใหญ่กว่า 1.6 นะครับซึ่งผมลองดูแล้วมันจะพอดีนะครับเดี๋ยวเราอาจจะ ทำให้มัน ใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับ อันนี้น่าจะใช้ กาวร้อน กับผ้ามาพันให้แน่นแล้วก็ใช้ตัว ปอกอลูมิเนียมมาตอกเข้าไปนะครับซึ่ง รวมแล้วจะต้อง ไม่ใหญ่กว่าสปริง ก็คือประมาณสัก 2.1 เซน ครับ ผมไปเจอวัสดุอีกตัวนึงนะครับก็คือ ท่อระบายน้ำทิ้งแอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ ซึ่งขนาดก็จะประมาณสัก 1.6 กว่าๆกับ 1.7 นะครับซึ่ง สามารถ สวมได้ นะครับ พอดีเลยนะครับเราสปริงก็ยัง สามารถ ใช้ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ เพียงแต่ว่า วิธีการนะครับผมว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ตัวเนี่ยนะครับ ให้ใช้กาวร้อนนะครับพร้อมกับผ้าพันแผลนะครับเป็นผ้าตะข่ายขอไปเป็นผ้าตะข่ายพันสำหรับพันแผลนะครับมาพัน ให้รอบพร้อมหยอดกาวร้อน มันก็จะ มีแรงตึงรัดพลาสติกให้แน่นนะครับก็คล้ายๆเราทำ หล่อพลาสติกไฟเบอร์ โครงรถที่เราใช้แผ่นผ้าซ้อนเป็นหลายๆชั้นแล้วก็โป๊ด้วยกาว ก็จะแน่นขึ้นแล้วก็สวมด้วย ท่อ PVC ขนาดที่ใช้ระบายน้ำทิ้ง แอร์ คอมเพรสเซอร์ เราก็ตัดให้พอดีก็น่าจะใช้ได้ ในส่วนของการ DIY การซ่อมก็ใช้วัสดุ ที่หาใกล้ตัวนะครับพอเป็นแนวทางนะแต่ในส่วนของผมเนี่ย ผมคิดว่า ผมมี ปลอกเหล็กไม้เซลฟี่เนี่ยเราซึ่งมันรัดพอดีเลยนะฮะ ผมว่าผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ครับผมคิดว่ามันน่าจะ แข็งแรงกว่า ครับ ผมก็จะล็อกแบบนี้แล้วผมก็ จะตัดพอดี หลังจากนั้นผมก็จะใช้กาวร้อนนะครับหยอดข้างใน ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับที่จะหา วัสดุมาซ่อมได้ อันนี้ถ้าเกิดมันยังแตกมาอีกผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ครับในส่วนของผมที่ใช้ ปลอกสแตนเลสหรือเปล่าเนี่ยครับ เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยประมาณสัก 1.6 มิล 1.7 มิลกำลังดีนะครับอันนี้ไม่มีเวอร์เนียร์นะครับแล้วผมก็ จะตัดมาประมาณ 1.1 เซนนะครับ จะเท่ากับ ตัวแกนนี้พอดีครับ ผมก็จะตัวนี้ใส่รัดเข้ามาก่อน แล้วสิ่งที่ผมไปเจออีกอันหนึ่งที่จะพอใช้ได้ก็คือ ท่อ ระบายน้ำทิ้งแอร์แต่มันจะมีขนาดบางนิดนึงนะครับตรงนี้ ผ่านศูนย์กลางก็สามารถ ใส่เข้าไปได้เลยแต่ตรงเนี้ยเนื่องจากเป็นท่อ PVC เนี่ยมันสามารถตัดแต่งได้ง่ายกว่าท่ออลูมิเนียมสแตนเลสผมก็จะมีการ เสียบเข้าไปแล้ววัดตาม แล้วก็ ตัดบากตามร่องนะเพื่อให้ แกนเนี่ยจะเข้าไปได้ลึกสุด แบบลักษณะนี้นะโอบเบ้าทั้งหมดนะครับมีการตัดแต่งหน่อยอันนี้ผมก็จะ ตัด ให้สูงกว่า เบ้าเดิมประมาณสัก 1-2 มิลนะครับ ตรงนี้นะครับที่ ท่อร้อยสายไฟก็ใช้ได้นะครับคือเราต้องบานหัวนิดนึงแต่ท่อร้อยสายไฟถ้าหนาเกินเนี่ยตัวสปริง ตรงนี้จะมีปัญหานะครับเพราะว่าสปริงเนี่ยเวลานั้นเราจะต้องมาขัด ลักษณะนี้เราก็จะต้องมา ขัดอยู่ลักษณะนี้ถ้าเปิดเนี่ยสปริงไม่มีโอกาสการให้ตัวหรือแน่นแน่นเกินไปไม่เนี่ยตรงเนี้ยมันจะทำให้ตรงเนี้ย มือเปิดด้านหลังเนี่ย เปิดได้ลำบาก ดังนั้นท่อแอร์ก็ ค่อนข้างจะ เหมาะสมได้อยู่แต่กรณีของผมเนี่ยผมไม่ใช้ผ้าก๊อซผมจะใช้ปลอกสแตนเลสอย่างเดิมอย่างเดียว ใส่เข้าไป แล้วก็จะหยอดด้วยกาวร้อนซ่อมแซมตรง รอยแตก ปกติ ลักษณะนี้ก็จะแน่นแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมันลงมือทำกันเลย เราก็ทำความสะอาดชิ้นงานนะครับผมเช็ดด้วยแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ไล่ความชื้นเช็ดคราบน้ำมันออกนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ หยอดด้วยกาวร้อน ก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ย จะใช้ปลอก อัดเข้าไปเลยแล้วก็จะใช้กาวร้อนหยอดทีหลังครับผมก็จะ ใส่ปลอกสแตนเลส ไป พอใส่ปลอกสแตนเลสเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะชิ้นงาน พอดีเลยนะครับ รัดแน่นมาก ผมก็จะหยอดบริเวณที่มันเคยแตกนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับใครจะใช้แค่นี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดมีเครื่องมือที่ตัดได้เราก็จะตัดเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะที่มันขนาดพอดีเราบากตามร่องแล้วก็ใส่เข้าไปให้ถึงสุดแกน เพิ่มความแน่นหนานะครับตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว รอให้กาวแห้ง อันนี้ก็หาได้ใกล้ตัวนะครับ ก็เสียไม่ถึง100นะครับเพราะกาว น้ำนี่ก็น่าจะหลัก10 บาท15 บาท20 บาทประมาณนั้นท่อ PVC เก่า ปอกนี้ก็ไม่ได้เสียอะไร นี่ก็ใช้ได้เหมือนเดิมแล้ว ครับหลังจากที่กาวแห้งแล้วนะครับ จะประกอบใส่แบบนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าจะประกอบใส่แบบนี้เลยก็ ช่องว่างการยืดหยุ่นสปริงก็ยังมีอยู่ ก็ ไม่ต่างจากเดิมมากนักแต่ถ้าเพิ่มความแข็งแรงนะครับก็ ใช้ ปลอก PVC ที่เราตัดมา สวมทับเข้าไปได้เลยแบบนี้ มันก็จะ แน่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแต่ ไม่ควรหนามากนะครับตรงนี้ เพราะว่าจะทำให้การยืดหยุ่นสปริงเหลือน้อยทำให้เปิดฝืดนะครับ นี่ก็ใช้ได้ หลังจากนั้นเราก็ประกอบ กลับเข้าที่เดิมโดย สปริงจะใส่ในลักษณะแบบนี้ครับสวมเข้ามาตรงนี้เป็นล็อก นะครับ ตัวนี้จะไขว้มาเป็นลักษณะแบบนี้ ครับ ซึ่งไขว้มาลักษณะนี้จะต้องแทงทะลุผ่าน ตัวนี้มา ขาสปริงนะครับจะต้องแทงทะลุผ่านมาขัดกับ เลื่อยล็อกตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ กดตอกเข้าไปได้เลย ครับ สำหรับ ใครที่ไม่มีปลอกอลูมิเนียมหรือปลอกเหล็กแต่ผมแนะนำนะครับเพราะว่ามันบางมันจะทำให้สปริงเนี่ยให้ตัวได้ดีแต่ถ้าไม่มีก็ท่อแอร์นะครับอย่างที่บอก ครับ ตัด แล้วสวมเข้าไป นะครับ อย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดมันชำรุดไม่มากนะครับผมแนะนำให้ใช้กาวร้อนหยอดแล้วก็ใช้ผ้า ก๊อซพันแผลเนี่ยครับพันได้เลยนะไม่ต้องมีปลอกนี้ก็ได้พันได้เลยเหมือนกัน ก็จะอยู่เหมือนกันผมว่านะก็ใช้ได้แต่ของผมเนี่ยจะไม่ใช้ตัวนี้นะเพราะว่าปลอกสแตนเลส ก็แน่นพอแล้วนะครับแข็งแรงพอแล้ว หลังจากนั้นก็จะประกอบเข้าตรงนี้จะมีสังเกตว่า จะมี แกนเหล็กนะครับที่เป็น คล้ายๆ บาก ตัวกันลื่นไว้ตรงนี้นะครับมันก็จะ ใส่ได้ยากนิดนึงเราอาจจะหาอะไร คว้านรูให้เพื่อให้มันใส่ให้พอดีนะครับ ลักษณะการใส่สปริงนะครับก็ ขัดทะลุออกมาเป็นลักษณะแบบ ครับ จากนั้นก็กดให้สนิท กดให้ เนี่ยจุบเข้าไปถ้าเข้ายากนิดนึงเราก็ใช้ค้อนก็ได้ครับ ตอก หาผ้ามาลองเลยก็ได้ ค่อยๆตอกเข้าไปนะครับ จนสนิท ครับเมื่อใส่เสร็จแล้วมันก็จะเห็นว่า มันก็จะลงไปสุดเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้น ก็ ทดสอบนะครับ ว่าสปริงใช้ได้ไหมนะ โอเคใช้ได้เหมือนเดิมนะไม่ต้องเสียเงินไปซื้อใหม่นะครับถ้าเบิกศูนย์ก็1,000 กว่าบาทถ้าของ โอเคแล้วก็ไปใส่ ได้เหมือนเดิม ครับ ลักษณะการใส่นะครับเราก็ จับใส่ลักษณะนี้ตรงข้างล่างสังเกตนะครับตรงนี้จะเป็น ขาเกี่ยวนะครับเราก็จะ ดันมาแล้วก็เกี่ยวกับล็อกตรงนี้นะครับเราก็ดันเข้ามาตรงนี้จะเป็น เลื่อยล็อกลักษณะแบบนี้ครับถ้าเกิดเราดันเข้าไปมันก็จะ ถอยไปแล้วก็จะเป็นล็อกข้างบน นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น็อต2ตัวนี้นะครับ เราก็หาผ้ามา ลองนิดนึงนะครับกรณี เผื่อน็อตจะตกลงไปในกระบะ แล้วก็ขันพอตึงมือนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับไม่ต้องแน่นมาก จากนั้นก็ลองเปิดอีกรอบ ประมาณนั้นนี้ ครับหลังจากนั้นก็ ใส่เหล็ก นะครับ โดยจับ ขานี่ ของตัวคอเหล็กเนี่ยขึ้นแบบนี้แล้วก็กดตรงนี้ลงไป ใส่ตะขอลงไปในรูแล้วก็ กดล็อก ฝั่งก็ลักษณะเดียวกันนะครับเอาลง แล้วก็ กดล็อก แล้วก็ทำการทดลองเปิด นะครับมันจะฝืดนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยมาตั้ง ครับ เวลานั้นเราก็ เปิดดันช่วยนิดนึง นะครับ โอเค ดังนั้นก็มาประกอบกันนะครับก่อนประกอบจะใช้จระบีนะครับมาทาตามข้อต่อก็ได้นะครับ ครับเราก็ ประกอบเข้าที่เดิมมันโดยไขน็อตให้ครบนะครับทั้งหมดมันมี12ตัวนะครับแต่น็อตที่ใส่มาจะมี8ตัวเพราะว่าจะเว้นไว้4ตัวที่เราใส่ ฝาแคลิบอยนะครับ ไขพอตึงๆมือนะครับเพราะเป็นเกลียวปล่อยนะครับแล้วก็เป็นตัวล็อกพลาสติกนะ หลังจากนั้นก็ ใส่น็อต4ตัว1 2 3แล้วก็4เสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดฝา เริ่ม พลาสติกอาจจะกรอบหมดแล้วนะครับ โอเค นี่เป็นอันเสร็จแล้วนะครับก็พอเป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆ ถ้าเกิด เราซื้ออะไรใหม่นะครับ แท้เบิกศูนย์ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับถ้าเกิดเป็นของเทียบก็ หลัก250ขึ้นไปจนถึง500นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้ามันฝืดนะครับเราสามารถตั้งตรงนี้ หูล็อกตรงนี้ได้อีกนะครับ สองข้าง จะเห็นว่า ฝืดก็ตั้งได้นะครับ อันไหนซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับถ้าเปลี่ยนใหม่ก็แพงนะครับตรงนี้ยังซ่อมเรายังใช้ได้อีกนานนะครับ สังเกตตรงนี้ เสมอกันไหมถ้าเสมอกันก็ถ้ามัน เสมอกันก็ยังโอเคถ้าเกิดมันล้นออกมาเราก็ต้องปรับตั้งหูใหม่ เวลาเปิดนะครับ แนะนำให้ ดันนิดนึงแล้วก็เปิด ครับ จุดสังเกตอีกอย่างนะครับดูบริเวณ ขอบกระบะเนี่ยมีอะไรอุดไหมตรงนี้มันอาจจะมีอะไรค้ำก็ได้ ค้ำทำให้ปิดแล้วฝืดทำให้พลาสติกหักนะครับ โอเค ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ